กลับมาในพืชเจอกับซอมบี้ใน mod Hybrid นะครับ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะฮะว่าปุ่มนี้อย่ากดนะครับ <laughs> มีประสบการณ์ตรงมาแล้ว กดแล้วทุกอย่างมันเริ่มใหม่หมดเลย วันนี้เรามาเล่นต่อ คือจริงๆผมรอ mod อันนี้อยู่นะ mod Fusion อัปเดตนะครับ เหมือนจะเป็นอัปเดตใหญ่ด้วยนะรอบนี้ มาหลายตัวเลยนะฮะ แต่ว่ายังไม่มา มาที่ mod นี้ก่อน ตัวต่อไปคือเจ้าตัวนี้กระโดดทับแต่ว่าเหมือนผสมตัวอะไรมาหรือเปล่า อยู่บนหลังคาด้วย อ่ะรอบนี้จะเล่นแบบไม่ใช่ตัวช่วยแล้วกันนะฮะ เล่นแบบพืชปกติเลย มาก่อนเลย Sunflower เจ้าเห็ดโยนกระถางเดี๋ยวค่อยวาง ตังไม่มี speed ไปก่อน ปรับ speed ได้ มันต้องใช้การปรับ speed ช่วยไม่อย่างนั้นเล่นนาน อ่ะเริ่มมากันแล้วก็ อ่าเดี๋ยวนะแป๊บนึง อืมกระถาง แล้วก็ แป๊บนึง ตัง ตัง โอเค อันนี้ อืม feed หน่อย feed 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 แล้วก็ทำ damage ด้วยนะฮะ อันนี้ห้าสิบ อันนี้วางไปก่อนไป ทำอะไรได้ตัวนี้ ไม่กระโดดทับเหรอ หรือว่าอยู่บนหลังคาก็เลยไม่ทับ เฮ้ย จะหมดแล้วนะ ไม่กระโดดทับหน่อยเหรอ อ๋อ ต้องกินก่อน กินเกือบหมดก่อน เงินช้ามากๆ ต้องให้เขากินให้หมดก่อนถึงจะกระโดดทับได้ Brains ยังวางไม่ครบเลย แฮมเบอร์เกอร์ อ่าเร่ง speed ไป อันนี้ โอ้โอ้โอ้ตัวกระโดดมา ตัวกระโดดมา อันนี้ไป แล้วก็ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตัวใหญ่แล้ว อันนี้มาตรงนี้ อือฮึ เออ มาเลย มาเลย เออ เต็ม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  ตัวเริ่มใหญ่ขึ้น อันนี้ไปแล้วกัน ซอมบี้วอลนัท อือฮึ เริ่มมากันเยอะแล้ว อืม ระเบิดซะ ระเบิดซะ คุ้มมากเลยตะเกียงเนี่ยห้าสิบเอง เอาละต้องเริ่มวางตัวยิงแล้วฮะ กระลำ อืม แล้วก็โดนทุกตัว ซอมบี้ ซอมบี้ summon ซอมบี้ออกมา กระถาง กระถางวางก่อน แล้วก็อันนี้ตะเกียงไป ข้างล่าง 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 ข้างล่างตัวนี้ไปก่อน เอ๊ะ โอ้ยไม่ยอมโดนตรงนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  โอ้ ไม่ทัน อืม เงินก็ไม่พอด้วย กระโดดข้ามมาอีก ดีจริงๆ หืมฮือฮือฮือ อันนี้ไปเลย จัดการซะ เออ มา มา เวฟมา มีใครที่จะกระโดดอะไรไกลๆไหม มีตรงนี้ กันไว้ก่อน กระโดดมา เจอกับซอมบี้เรา มันก็ใช้ได้นะ ตัวนี้ เจ้าตัวที่แบบกระโดดทับนะฮะ ต้องกินก่อน กระหล่ำไม่ค่อยยิงเลยอ่ะ ไม่อยู่ในระยะใช่ไหม ยิงน้อยมากโอ้ตรงนี้อีก อืมกระโดดทับไปซะ คุ้มคุ้มตะเกียงคุ้ม ราคาไม่แพง อย่าดึงนะอย่าดึงนะ โอ้โหราคาก็แพงด้วยตัวนั้นนี่ summon ตัวใหญ่ออกมา อืมนี่ตัวกระโดดทับกับตะเกียง carry ไปก่อนเลย cooldown มาค่อยๆ cooldown มา เอาละเริ่มพอจะได้ละ วางเร็วขึ้นหน่อย อือฮึตรงนี้ตะเกียงไป ข้างล่างข้างล่างข้างล่างอันนี้อืม อือฮึ สาม wave นะฮะแต่ละรอบนานมาก ถ้าทางน่าจะต้อง พึ่งตะเกียงด้วยตะเกียงตะเกียงตะเกียงแล้วโอ้ยตัวดึงอย่าดึงนะ โอ้โห กว่าจะโตรู้ไหม เอาอีกเอาอีกเอาออกได้ไหมเนี่ย เอาออกได้ไหมอะ โอ้ เออนั่นยิงเลยยิงโอ้โหนี่ขนาดยิงแล้วนะ ยังจะดึงอีก โอ้ตัวขโมยเยอะเกินครับ <laughs> ซอมบี้วุ่นวายมาก ดีนะที่เงินยังพอมีอยู่ ข้างหน้าก็อันนี้ไปเลยไม่เป็นไรอ่ะดึงอีกดึงอีกดึงอีก เออ จะดึงอะไรนักหนาตัวกระโดดเนี่ย มันต้องมีทางแก้สิตัวกระโดด เดี๋ยวต้องลองหาดู ข้างหลังครับตัวนี้อีกแล้วครับเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง กันไว้ก่อน เอ่ออันนี้ไป อืม โยนตัวเล็กมาไกลมาก ก็อันนี้แล้วก็อันนี้อืมแล้วก็ตะเกียงด้วย เอออ่ะ โอ้ตัวเล็กมาอีกแล้วตอนไหนเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่มีพืชที่จะยิงแล้ว มีที่วางกระหลำไหมกระหลำหน่อย เอออ่ะมามา ตัวกระโดดทับเว็บสุดท้ายแล้วไม่ต้องห่วงแล้วชนะแน่นอน อืมตะเกียงไปน้ำแข็งมา เออ เออกว่าจะได้นี่อะไรเนี่ย นี่คือ ซอมบี้ sunflower หรือว่า sunflower ซอมบี้ ด่านต่อไปครับเมื่อไหร่จะพ้นจากหลังคา sunflower ที่เป็นซอมบี้ ให้ดวงอาทิตย์ไหม เหมือนจะ cooldown นาน ฮะอะ อ๋อให้เป็นซอมบี้ อ้าวแล้วอ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> ให้เป็นซอมบี้มา โอ้ยมี peashooter ด้วย โอ้โห อืมอย่างนั้นต้อง sunflower ปกติโอเคอืมแต่กว่าจะโตนะเบอร์เกอร์ นานมาก อืมขอซอมบี้การ์ดสักตัวหนึ่ง มีไหม มีแล้ว เอาวางตรงนี้ไป อืม แล้วก็ขอตะเกียงหน่อย Brains อืม Sunflower Zombie ถ้าเกิดการ์ดไม่หยิบจะหายไหมเนี่ยน่าจะหายมั้ง อันนี้ตรงนี้แล้วก็อันนี้ไป อือฮึ โอ้ยตรงนี้ข้างล่างห้าสิบห้าสิบขออีกห้าบาท เร็ว อืมอันนี้ โอเคครับ แล้วก็ข้างล่างด้วยตรงนี้ไป อืม อืมอ่าทับไปดีมาก ตรงนี้ก็เหมือนเดิมตะเกียงสโลหน่อย อือฮึ แล้วก็อันนี้ ตะเกียงตะเกียงไหมไม่ต้องอันนี้เลย อือฮึอันนี้ตัวทับไป อืมอืมตะเกียงตะเกียงช่วยได้เยอะอันนี้ข้างบนไป อันนี้ตรงนี้แล้วก็ตะเกียงมา อันนี้ แล้วก็ตัวนี้ เออเออโอเค มาอีกมาอีกมาอีกนี่ ขอการ์ดเยอะๆหน่อย อันนี้ด้วย ข้างหลังเป็น sunflower ไป ตรงนี้ซอมบี้ข้างล่าง แล้วก็วอลนัทที่เป็นซอมบี้นะฮะปลุกซอมบี้ขึ้นมา ตอนนี้เขาโดนกินเขาก็กลายเป็นซอมบี้ตัวใหญ่ ช่วยได้เยอะมาก อืออันนี้ตรงนี้ โอเคเริ่มมากันเยอะละ อืม ตะเกียงต่อเลยตะเกียง slow ได้ ทำ damage ได้ รู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้ซอมบี้เริ่มเยอะ ซอมบี้ฝั่งเรานี่แหละ เริ่มเยอะเริ่มเยอะ อ่าอันนี้วางไปลืมวางอันนี้เมื่อกี้ตะเกียง cooldown นานมาก อ่ะ บนหลังคานะ อันไหนอันไหนอันนี้นี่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  เออมามาเรามีเกราะเหมือนกันเรามีเกราะเออ ตรงนี้อืมอืมอืม ข้างบนข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้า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  ดูไม่ทันอันนี้มาหน่อยน้ำแข็งข้างบนไปตรงนี้เอ้ยข้างล่างตรงนี้วอลนัทแป๊บหนึ่งพลิกไป Pea Shooter Pea Shooter ไม่ใช่วอลนัท อืมกันไว้หน่อย ข้างบนไป โอเคฮะเร่ง speed ไปครับ ตรงไหนอีก เดินไปก่อนเลยซอมบี้ ไม่มีตัวดึงก็โอเคนะ ตัวดึงนี้น่ารำคาญมาก แล้วก็อันนี้ อันนี้เดินไปข้างบน เริ่มมากันเยอะเริ่มมากันเยอะแต่สู้ได้แน่นอน เริ่มลงตัวแล้ว อันนี้มา อันนี้มา วางไปซอมบี้เราก็เรียกซอมบี้ของเรามา สู้กันหน่อยโอ้โหสามพันกว่าแล้วฮะเงิน เราต้องหยิบวางเองด้วยนะ ต้องรีบวางไม่งั้นการ์ดหาย อันนี้วางอันนี้ไป วางให้หมดเลยตรงไหนวางอะไรได้วางไปก่อนเลย ซอมบี้มา อืม อันนี้ตัวกระโดดตัวกระโดดตัวกระโดดเอ้ยตัวกระโดดกระโดดกระโดด เดี๋ยวนะพลิกพลิกพลิก แป๊บหนึ่งซอมบี้ไป ได้ไหม เออกัดซะกัดกัดดีมาก ข้างหน้าเริ่มล่อยหลอเล็กน้อย ซอมบี้มาข้างล่างบ้าง ซอมบี้ ซอมบี้ตรงนี้ตัวใหญ่ อันนี้เราวาง หัวนัดซอมบี้ไป กระถางมาอีก กระถางกระถางกระถาง วางไม่ได้แฮะ อันนี้วางอันนี้ไป อืมเดินไปเดินไป ระวังตัวกระโดด หลุดไปข้างหลังก็จบเลย ไม่มีตัวยิง อือฮึ อันนี้ไปน้ำแข็ง ซอมบี้วางซอมบี้ ได้แล้วเว็บสุดท้ายแล้ว ไม่มีอะไรแล้วตะเกียงหน่อยอืม ซอมบี้เดินไป น้ำแข็งมาอีกไหม คูดาวนานจังน้ำแข็ง อืม ซอมบี้เดินไปซอมบี้เดินไปข้างบนซอมบี้เดินข้างบน ซอมบี้ตัวใหญ่ซอมบี้ตัวใหญ่ ซอมบี้ ซอมบี้และซอมบี้ อือฮึ อือฮึ อืมตัวเล็กเหรอเจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็ก ปัญหาคือต้องดูให้ทั่วฮะ ได้อะไรมาเห็ด เห็ดน้ำแข็ง มีข้างล่างตัวหนึ่งตรงนี้โดนได้อยู่โอเคครับไม่มีปัญหา ขอหน่อยอันนี้อือฮึ อีกตัวหนึ่งมาครบแล้วแล้วก็ Sunflower Zombie อันนี้ด้วยตะเกียง เร็ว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  ตะเกียงไม่ทันแล้วมั้ง อือฮึ เบรนส์ เจ้าเห็ดเดี๋ยวแป๊บนึงนะเจ้าเห็ดรอก่อน เฮ้ยขอการ์ดหน่อยสิ ซอมบี้ เออนั่นแหละ การ์ดหน่อยการ์ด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  เอ่ออันนี้ โอ้ไม่ทันอ่ะเห็ดหน่อยเห็ดทำอะไรได้ อ๋อ ทีเดียวเหรอ <laughs> เป็นเห็ดแบบวางทีเดียวแล้วก็เหมือนฟีดทั้งหมดฮะ ข้างล่างมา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 เลยมาเลย อือซอมบี้ อืมอันนี้ก็วางไป เอาละซอมบี้ข้างล่าง อือ อืมข้างล่างตรงนี้ อันนี้วางไป ซอมบี้มาอีก Sunflower Zombie มาอีก ตรงนี้ไปอันนี้การ์ดมา อือฮึ อือฮึ อันนี้ เอาพริกหน่อย สามช่องเต็มๆอืมโอ้โอ้โอ้ตัวตลกมา กั้นอันนี้ไว้หน่อย ข้างบนอือฮึ ตรงนี้ ตรงนี้สองช่องตรงนี้ อืม อันนี้ตะเกียงครับ ครับผม แล้วก็ sunflower แป๊บหนึ่ง อ่าน้ำแข็งมาก่อน เริ่มมากันเยอะอันนี้อันนี้ เสกซอมบี้มาสู้กับซอมบี้ feel แบบนั้นเลยอ่ะ อ๋อสี่ wave เหรอด่านนี้ อือโดนทุบ อืมส่งไปสู้เลยกับตัวใหญ่ไม่ต้องห่วง โยนตัวเล็กมาอีกแล้ว ขอการ์ดหน่อยเร็วการ์ด นี่แหละจัดการเลย โอเคข้างหน้าวางไปอันนี้อันนี้อันนี้อือฮึ วอนัทซอมบี้ก็ summon ซอมบี้เหมือนกันนะฮะ มากันเรื่อยๆ ข้างหน้าตรงนี้แล้วก็เห็ดมาหน่อยมา อืม ฟีดฟีดเอ๊ะตัวใหญ่ไม่โดนเหรอ ตัวใหญ่ไม่โดนเหรอ นี่ก็ทุบใหญ่เลยฮะทุบใหญ่เลย ทุบใหญ่เลยเออโอ้โหระเบิด อ่า เอาพริกไปหน่อยไหมโอ้โหไม่มีที่วางแป๊บนึงเอาพริกมาพริกพริกพริกสามช่อง อืม โอ้โหทุบซอมบี้กันมันเลยตัวใหญ่ อืมอันนี้มาตรงนี้ โอเคครับ อันนี้มา จำเป็นต้องใช้ wave ที่สองตัวใหญ่ยังไม่ล้มเลยอ่ะทนไปไหน ตะเกียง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  cooldown นานจังเลยตะเกียง ตัวใหญ่ใส่หมวกหลุดไปแล้วหมวก เห็ด slow นิดนึงอือฮึ อืมอืม อือฮึซอมบี้มาซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ อันนี้ก็วางไปแล้วก็อันนี้ตัวใหญ่ทับโอ้โห อืม กินกันเร็วมากตะเกียงตะเกียงเตรียมตัวเฮ้ยวางผิดอัน โอ้เออไม่เป็นไรอันนี้ไป อือฮึ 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 ข้างบนระเบิดอีกแล้ว โอ้โหวุ่นวายมาก <laughs> มากันไม่เกรงใจเลยโอ้ยที่วางก็ไม่มี ที่วางไปไหนหมดตัวทับไปเออ อือ โอ้โหตัวใหญ่มาเยอะไปไหน อันนี้ไปพลิกเดี๋ยวโอ้ อ่า อันนี้วางไม่ได้อีกอันนี้อันนี้พลิกพลิกพลิกโอ้ โอ้โห เหนื่อย อันนี้เหนื่อยจริงๆโอ้โห อันนี้ไปตะเกียง ช่วยหน่อยตะเกียง อือ อือ โอ้ยวางซอมบี้ไม่ทัน คือพื้นพังแล้วแบบวางอันนี้ไม่ได้อีกนะฮะ วางกระถางไม่ได้อีกโอ้มันดูยากมากพื้นที่ตรงนั้นที่โดนพังไปแล้ว มันแบบเอาเห็ดวางไปแล้วกัน เออ โอเคอ๋อให้ดวงอาทิตย์ด้วย ฟีดและให้ดวงอาทิตย์ด้วย แต่ไม่ได้อยากได้ดวงอาทิตย์ตอนนี้อยากได้ตัวลบความวุ่นวาย วางอะไรไม่ได้เลยอ่ะโอ้ เออ เอออ่ะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละตัวใหญ่อย่างเยอะอย่างเยอะเยอะวุ่นวายเยอะมาก อ่า โอ้ my god โอ้โห โอ้ กระถงกระถางกระโถน เยอะไปไหนซอมบี้ เล่นแล้วก็หัวร้อน <laughs> เป็น mod ที่แบบ mod แห่งความสุข เล่นแล้วอารมณ์ดี เหลือข้างล่างนิดนึงไม่เป็นไรนิดหน่อย mod แห่งความสุขฮะ ไฮบริด ผสมผสานความสุขและความทุกข์ไปในตัว อืมเนี่ยทุบทุบแบบ กระถางเพิ่งจะวาง มีอะไรที่มันทนกว่านี้ไหม เออ เหนื่อยยังอีกยังไม่ล้มอีก เดี๋ยวเหอะ โอเคครับเหลือตัวเล็กเรียบร้อยฮะ ผ่านสักทีหลังคา จะไม่ขึ้นมาอีกแล้ว